โอ้โหคุณหน้าคุณตาสวยมากแก๊งนี้ อันนี้ใครคะเนี่ย
Loli Girls Club ค่ะ
ขอสามสิ่งที่พกมางาน Hola Shaka ค่ะ
ยาดมค่ะ พัดลม lip balm ค่ะ balm lip balm เพื่อนเพื่อนๆอมก็คืออม
bye bye ขอโทษนะคะ ขอ3 essential item ที่ต้องเอามางาน Hola Shaka ค่ะพี่
พัดลมค่ะ แล้วก็อะไรดีอ่ะแป๊บนึงนะคิดไม่ออกกันแดด แล้วก็สติค่ะ ตอนกลับมีไหมไม่รู้
ยาดม
ยาดม
แว่นกันแดด แล้วก็ตัวเรา
อะไรนะ
ตัวเรา เออ
สวยละอ่ะ
บิกินี่ตัวโปรด
โชว์เอา
อ่ะโปรดแล้วก็กระติกน้ำแล้วก็สะพานโค้ง
มายังไง มายังไงสะพานโค้งมายังไงมาหนึ่งสองสามเออลงเลยลงไปเลย เออเออขอสาม item ที่พกมางาน Hola Shaka
แก้วแก้ว เปอร์เซ็นต์หน้า
เออไอ้
แว่นแว่น
เออเออขอโทษนะคะสาม item ที่ต้องเอามา Hola Shaka ค่ะ
Number one ยาดม man, because when you kind of like faded, right, ยาดม will help you แบบค่อนข้างแบบมีสติมากขึ้น แล้วทำเราแบบมี energy มากขึ้น ผักขมครับผม bring that stuff แล้วก็เอามา grind แล้วก็เอามาต้มครับผม Third one is Gatsby Freeze Dry, not sponsored แต่ว่าโคตรร้อน bro แล้วก็ถ้าฉีด right มันจะทำให้แบบตัวเราเย็นกว่าเดิม แล้วแบบถ้าเราเหงื่อออกอ่ะมันจะทำให้ความเย็นนั้นมันเย็นกว่าเดิมเว้ย
เออ
แล้วแบบถ้าเราฉีดตรงหัว bro, like all the hot head อะมันจะ cool down and we become more chill person spiritually and physically, man. So we gotta keep moving forward and feel the soul that we do and make music for the world, man. Ray J's, man, motherfucker, you better know Ray J's, motherfucker. Yeah.